ค่ะ เคยมีใครสงสัยไหมคะว่าเวลาที่เราใส่คอนแทคเลนส์เวลานานๆแล้วเนี่ยนะคะดวงตาของเราจะเป็นยังไงบ้าง ก็ ลองสังเกตกันดูนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ดวงตาดำของเรานะคะ จะมีขนาดที่เล็กลงค่ะ นะคะ แล้วก็สองขอบตาของคนเราอะค่ะ บริเวณใกล้ๆดวงตาดำอะค่ะ จะมีเส้นเลือดแดงๆนะคะ เยอะ กว่าคนตาปกติที่เขาไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์กัน เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราใส่คอนแทคเลนส์มาทั้งวันเลย กระจกตาก็มักจะขาดออกซิเจนในบางช่วงนะคะ ก็เลยทำให้เส้นเลือดฝอยในตาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ดังนั้นแล้วก็การที่ เส้นเลือดฝอยในตาเยอะเนี่ย ก็จะทำให้ตาขาวของเราเนี่ยแทนที่จะดูขาวเกลี้ยงสะอาด มันก็เลยกลายเป็นว่าตาขาวของคนที่ใส่คอนแทคเลนส์มานานเนี่ยดูก็จะดูอมชมพูชมพูไม่ค่อยขาวใส เท่าไหร่นักนะคะ ทีนี้วิธีป้องกันนะคะ เราควรจะทำยังไง วิธีการป้องกันอย่างแรกเลยค่ะ เราควรที่จะใส่คอนแทคเลนส์ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะคะ ควรจะเลือกเป็นแว่นตาจะเหมาะสมกว่านะคะ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ใส่คอนแทคเลนส์ได้ค่ะ แต่ใช้ให้น้อยที่สุดเท่านั้นเองนะคะ หรือพยายามที่จะซื้อคอนแทคเลนส์นะคะ ที่มีอายุการใช้งานสั้นๆ เช่นเป็นรายวันนะคะ ส่วนในกรณีที่จำเป็นนะคะ ที่ค่อนข้างจะใส่กันทุกวันเลยเลี่ยงไม่ได้เลยก็ขอเป็นรายเดือนนะคะแล้วกันนะคะ แล้วก็การเก็บแช่คอนแทคเลนส์ก็แนะนำนะคะว่าให้ใช้น้ำยาเฉพาะคอนแทคเลนส์เพื่อที่จะได้ฆ่าเชื้อทั้งคืนนะคะ ไม่แนะนำให้เป็นการไปซื้อน้ำเกลือมาล้างเพียงอย่างเดียว แล้วก็แช่น้ำเกลือทั้งคืนเลย อันนี้ไม่แนะนำนะคะ แล้วก็ในส่วนของคนที่ชอบว่ายน้ำหรือว่านักกีฬาที่ต้องใส่คอนแทคเลนส์เคสนี้เนี่ยเสี่ยงต่อการสะสมเป็นอย่างยิ่งเลย ถ้าเป็นไปได้เลยนะคะ ควรใช้คอนแทคเลนส์รายวันนะคะ เพื่อที่จะได้ใส่แล้วก็ทิ้งไป เพราะว่าถ้าเกิดเราไปใส่รายเดือนเนี่ยนะคะ แบคทีเรียในน้ำที่เราไปเล่นนะคะ หรือว่าต้องซ้อมอยู่ทุกๆวันเนี่ยมันก็จะมีเชื้อสะสมอยู่ ดังนั้นก็เสี่ยงการติดเชื้อมากๆเลย ก็ขอให้ใช้คอนแทคเลนส์นะคะ อย่างระมัดระวังถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็คำพูดเดิมเลยค่ะ ก็คือ ใช้คอนแทคเลนส์ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้เพื่อสุขภาพตาที่ดีของเรานะคะ ก็ด้วยความห่วงใยจากร้านแว่นด็อกเตอร์อายตลาดเก้าแสนค่ะ